คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระองค์ทรงฉุดข้าพงหลายขึ้นมาจากหลุมอันน่าสลดออกมาจากเลนตม และวางเท้าของธรรมิกชนลงบนศิลาก็ทำให้ย่างเท้าของคนบาปที่กลับใจใหม่มั่นคง พระองค์ทรงบรรจุเพลงใหม่ในปากของข้าพงหลายเป็นบทเพลงสรรเสริญพระเจ้าของเราคนเป็นอันมากจะเห็นและเกรงกลัวและวางใจในพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าของข้าพงหลายพระองค์ได้ทรงทวีพระราชกิจอันอัศจรรย์ของพระองค์และพระดำริของพระองค์แก่ข้าพงหลายทุกๆวัน ไม่มีผู้ใดเทียบเทียมพระองค์ถ้าข้าพงหลายจะประกาศและบอกกล่าวแล้วก็มีมากมายเหลือที่จะนับได้ พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าข้าพงหลายต่างปิติยินดีที่กระทำตามน้ำพระทัยของพระองค์พระธรรมของพระองค์นั้นอยู่ในจิตใจของข้าพงหลายขอบคุณพระเจ้าที่ทรงเมตตาห่วงใยและยังทรงคอยสั่งสอนว่ากล่าวและตักเตือนเพื่อข้าพงหลายจะไม่พลาดไปจากน้ำพระทัยของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์โดยการเจิมจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นเหตุให้ข้าพงหลายได้เข้าใจและเข้าถึงแก่นแห่งความรู้ในพระธรรมของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าพระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่าแต่ถ้าในการที่เรากำลังขวนขวายจะเป็นคนชอบธรรมในพระคริสต์นั้น เราเองกลับเป็นคนบาปไปด้วยพระคริสต์จะทรงเป็นผู้ส่งเสริมบาปหรือ ไม่ใช่อย่างแน่นอน และการทำบาปของบางคนก็ปรากฏชัดส่งเขาตรงไปสู่การพิพากษาข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิดและขอยอมรับว่าได้ล่วงละเมิดในการทำบาปผิดต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ และบางครั้งก็ยังได้ส่งเสริมให้ผู้อื่นทำบาปจนกระทั่งได้พากันหลงเจิญเข้าไปในวิถีราคะตัณหาทางโลกข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงทำลายเชื้อบาปชั่วในความคิดและในจิตใจของพวกหลายให้หมดสิ้นไปด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าฟ้าและดินจะล่วงไปแต่ถ้อยคำของพระองค์จะตกไปสักขีดเดียวก็ไม่ได้ ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเร้าใจให้พี่น้องคริสเตียนไทยแสวงหาที่จะเรียนรู้และทำความเข้าใจในกฎหมายของพระเจ้าเพื่อรับการฟื้นฟูจิตวิญญาณทุกๆวัน โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงปลุกข้าพงหลายให้ตื่นขึ้นก่อนอรุณเพื่อเข้าสู่มิติฝ่ายวิญญาณโดยทำหน้าที่ของปุโรหิตหลวงที่เข้าประจำการเติมฟืนที่แท่นบูชาและรักษาไฟบนแท่นให้ลุกอยู่เสมอเพื่อคริสเตียนไทยทุกๆคนจะได้มีความร้อนรนในฝ่ายวิญญาณ มีความรู้มีความเข้าใจที่จะประพฤติตามพระดำรัสของพระเจ้า และต่างคนต่างก็นำของประทานฝ่ายวิญญาณ มาใช้เป็นประโยชน์ร่วมกัน ในการปฏิบัติรับใช้พระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงอวยพระพรให้ทุกๆแขนงที่ติดสนิทอยู่กับเถานั้นเกิดผลดีเป็นทวีคูณ และขอให้ทุกๆสิ่งนั้นสำเร็จเป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน